สไตล์จุกสวัสดีครับวันนี้พามาชมงาน ลางสาดลองกองประจำปี 2566 นะมาดูกันในส่วน ต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับนะครับก็มีอะไรกันบ้างนะครับ ก็ดูเอากันแล้วกันนะฮะชื่นชอบภาพไหน ก็ชมเอา <laughs> นะครับ ไม่มีลางสาดมาให้ดูนะครับเพียงแต่ว่าเก็บภาพบรรยากาศนะครับที่เขาเอา ต้นไม้นะครับมา จำหน่ายกันนะครับ <coughs> ก็เพื่อ นำภาพ มาให้ดูกันนั่นเองนะครับมีอะไรกันบ้างนะฮะ โอ้นี่ก็สวยงามเลยทีเดียว ตระกูล กระบองเพชรเนาะ นะฮะเรียกไม่ถูกขออภัยนะครับ <laughs> ช่างไม่รู้อะไรเลยนะฮะ <coughs> นะครับก็เป็นภาพ บางส่วนนะครับที่เก็บมาฝากกันนะฮะนี่ก็เป็น อะไรนะ ผักสลัดใช่ไหม <laughs> ก็ดูเอากันแล้วกันนะฮะ ผมถ่ายมาเองผมยังจำไม่ได้เลยว่าถ่ายอะไรมาบ้างนะครับอ้าวนี่ก็พริกนะฮะลูกพริกที่จะไปปลูกกันนะครับ นู่นไปก็เป็นชะอมนะฮะเอ้านี่ก็เป็นไม้ดอกไม้ประดับอะไรกันบ้างนะฮะผมเรียกไม่ถูกสักอันเลยนะครับ <laughs> นะฮะ จำไม่ได้นะครับว่าเขาเรียกอะไรบ้างนะครับมา ก็สวยงามดีนะครับเก็บภาพมาฝาก <laughs> เพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันนะครับ งานลางสาดหวานอุตรดิตถ์ประจำปีนะครับเขาก็มีออกบูธค้าขายสินค้าสารพัดนะครับ อันนี้ ก็เป็น ไม้ดอกไม้ประดับนะครับมีอะไรกันบ้างก็ดูเอาเนอะ เรียกชื่อไม่ถูกนะครับ <laughs> ผักไผ่ อะไรบ้างพริกขี้หนูพริกชี้ฟ้าโอ้ลูกพริก ลูก ผักไปปลูกกันนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ